สวัสดี เอฟ ซี ผานไถกับขลุบ TTK ครับ นี่วันนี้พามาดูขลุบ เมตรห้าสิบใส่ล้อนะครับ ตัวนี้ส่งลงนราธิวาสนะครับ ลูกค้าสั่งขลุบใส่ล้อนะครับ ส่วนตัวนี้ผานสี่ มีล้อ ตัวนี้น่าจะไปที่หนองเสือปทุมนะครับ เขียวถาดส้มครับ นี่ผานสี่เรามีที่ใส่ร่มให้นะครับ นี่เดี๋ยวเข้ามาดูตัวนี้นะครับ ตัวนี้ขลุบตัวแรกเลยที่ทำใส่ล้อนะครับ เท่ดี